เปลี่ยนมุมมองเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น มุมมองที่เรามีชีวิตมีอิทธิพลอย่างมาก ต่อความสุขความสำเร็จของเรา หลายครั้งปัญหาและอุปสรรคไม่ได้เกิดจากสิ่งรอบตัว แต่เกิดจากวิธีที่เรามองและตีความสถานการณ์เหล่านั้น การที่เราเปลี่ยนมุมมองให้เป็นพลังบวก ไม่ใช่เพียงเพื่อช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เรามีชีวิต มีความสุข และเติมเต็มมากขึ้น ทำไมการเปลี่ยนมุมมองถึงสำคัญ มุมมองที่ดีช่วยให้เรามองเห็นโอกาส แทนที่จะเห็นแค่อุปสรรค เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหา หากเราเลือกที่จะมองในแง่บวก เราสามารถหาทางออกได้ง่ายขึ้น การพัฒนาทัศนคติที่ดี ช่วยให้เราลดความเครียด สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเพิ่มความมั่นใจในตัวเองอีกด้วย หนึ่ง ฝึกคิดบวก แทนที่เราจะโฟกัสที่ปัญหา เราลองมองหาทางแก้ปัญหาจะดีหรือไม่ และเรียนรู้จากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา การที่เราคิดบวกนั้นเป็นผลดีต่อตัวเราเองและคนรอบข้างอีกด้วย สอง เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน แทนที่จะมองว่าความล้มเหลวเป็นจุดสิ้นสุด ลองใช้ให้มันเป็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเอง เพื่อก้าวไปสู่วันที่ดีกว่าของเราเอง สาม ล้อมตัวเราเองด้วยพลังงานบวก อยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติเชิงบวก เพราะพลังงานบวกสามารถส่งต่อให้กันได้ สี่ ฝึกขอบคุณสิ่งที่มี การรู้สึกขอบคุณช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าในชีวิต และลดความคิดลบที่อาจเกิดขึ้นกับตัวเราเองได้ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ดูแลสุขภาพและจิตใจ การออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่ดี นอนหลับเพียงพอ ช่วยให้เรามีสภาพจิตใจที่ดี พร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา สรุปได้ว่าการเปลี่ยนมุมมองเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ และเมื่อเราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดให้เป็นเชิงบวก ชีวิตของเราก็จะมีความสุขและความสำเร็จมากขึ้น อย่ารอให้โชคชะตากำหนดชีวิตของคุณ แต่จงเลือกที่จะมองโลกในแง่ดี และสร้างชีวิตที่ดีขึ้นด้วยตัวของคุณเอง ขอบคุณครับ